สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับก็วันนี้ก็พอมีเวลานะครับเดี๋ยวเรามาชมพระกันนอกสถานที่นะครับ วันนี้ก็ติดภารกิจนะครับเนาะพา พาลูกนะครับเนาะมาแข่งบอลอีกวันหนึ่งนะครับ ที่นะครับเนาะที่สนามที่หนองจอกนะครับ สนาม ไอ้ท่านวรวีมักมากุดีนะครับ ที่เทโลเก่านะพี่ๆดูนะครับ ก็มาเช้านะครับเมื่อมาถึงแปดโมงนะครับตื่นตีห้ากันออกจากบ้านมาหกโมงก็มาถึง แปดโมงนะครับเนาะ แข่งแมตช์แรกเก้าโมงยี่สิบนะครับก็เลยพอมีเวลานะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆนะครับไปชมพระกันที่รถนะครับ ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับเนาะก็คือนะครับเนาะพระยังอยู่ในรถนะครับนะก็ ค่าเวลานะครับเนาะเราก็ไปดูพระกันนะครับ เป็น พระพิฆเนศนะครับ หลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวานะครับที่เพิ่งได้มาใหม่นะครับนะ คือเนื้อหาแบบไม่ต้องลงกล้องนะครับนะดูวันนี้ดูกันแบบถ้านอกสถานที่คือไม่ได้ลงกล้องนะครับนะเนื้อหาแบบ ดูง่ายนะครับไม่มีนะครับนะก็คือแท้ดูง่ายนะครับ เรามาดู ดูบรรยากาศนะครับเนาะ สนามกันนะครับพี่นะนี่นะครับ ก็อยู่ติดกับ ไร่นานะพี่นะครับ ก็ทำให้อากาศดีนะครับเนาะ แดดแรงๆแต่ก็นะครับเนาะแดดแรงแต่ก็ ไม่ร้อนมากนะครับ มีลมนะครับดู นะครับ ก็มีหลายชาตินะพี่นะก็มีหลายชาตินะครับ มี มี มีหลายชาตินะครับ มี ฝรั่งนะครับเนาะตะวันออกกลางนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ บราซิลนะครับเนาะ นะครับ ก็ เมื่อวานก็ชนะแมตช์แรกแมตช์สองนะครับโอ้โหที่เหลือไปเจอนะครับ ฝรั่งนะครับ สูงใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ตะวันออกกลางแล้วก็บราซิลนะครับ ก็สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับนะวันนี้เขาก็เลยคัด คือแยกกลุ่มออกมาแบบชิงเงินชิงทองชิงทองแดงอีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ บรรยากาศ สนามแล้วกันนะครับนะก่อนที่เราจะเดินไปไปดูพระกันที่รถนะครับนะ ผมขอสลับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับนะก็เต็นท์พักกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็สนามนะครับ สนามกลางแจ้งนะครับ นี่ครับ
วันนี้คนน่าจะน้อยนะ
มาครบเหมือนเดิมพี่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่แยกกลุ่ม <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม มาชุดเมื่อวานอะไรเยอะเหมือนเดิมเมื่อวานผมวนจอดรถชั่วโมงกว่า มาข้างในไล่ไปข้างนอกมาข้างนอกไล่มาข้างใน จนมาได้ตรงข้างตึกเนี่ย นี่นะครับ ก็โห คนเยอะมากครับ รถเยอะมากนะครับแล้วก็เมื่อวานโอ้โหจอดรถผมวนหาที่จอดรถน่ะเป็นชั่วโมงเมื่อวานนี้นะครับ นี่นะครับ นี่มีหลายสนามนะครับเนาะนี่ แข่งพร้อมกัน นี่นะครับ เมื่อวานกลางวันร้อนโอ้โหพอเล่นร้อนเสร็จนะครับเด็กเนาะนะครับเล่นร้อนเสร็จแล้วประมาณ สามสี่โมงฝนตกลงมาหึ่มหึ่มหึ่มนะครับเด็กก็เล่นกลางสายฝนกันนะครับบางคนก็ ไข้แตกไข้แตนกันไปนะพี่นะครับ นะครับ เพราะมันเป็นหมายกำหนดการนะนะพี่นะเขาจะมาหยุดพอฝนตกมันก็นะครับมันก็จะเลทไปเรื่อยๆนะครับก็เข้าใจทีมงานเขานะนะครับฝนตกก็ต้องเล่นกันไป นะครับ นี่ นี่นะนะครับ ดูไหมพี่นะรถ นี่นะครับสนามยาวไปถึงนู่นนะแล้วก็มี มีด้านหลังตึกเขียวนู่นอีกนะอีกกลุ่มหนึ่งนะครับพี่นะ นี่นะ ก็แข่งแมตช์แรกไม่ตรงกันนะครับเนาะบางบางคนก็แข่งแมตช์แรกสิบเอ็ดโมง แต่เมื่อวานแต่วันนี้ผมแข่งแมตช์แรกเก้าโมงนะเก้าโมงยี่สิบนะครับก็เดี๋ยว พอมีเวลาเนาะนะครับเราก็ ชมกันเนี่ยสนามอันมากูดีนะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับเมื่อวานเมื่อวานที่ผมบอกฝนตกอะเละตุ้มเป๊ะหมดนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราตัดไปดูพากันในรถนะพี่นะ ก็มาต่อสักหน่อยนะวันนี้เจอทีมน้องๆต่างชาตินะเพิ่งเข้ามานะพี่ นะครับมีแข่งหลาย U นะพี่นะ U แปด U สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหกนะครับ
Looks like this is Nike.
นี่นะครับ มีทั้งฝรั่งนะครับเนาะอินเดียอินโดซาอุอิรักนะครับแล้วก็ญี่ปุ่น นี่นะครับ อันนี้น่าจะญี่ปุ่นนะพี่ นี่นะก็เริ่มทยอยกันเข้ามา นี่นี่นะ นี่เห็นไหมครับต่างชาตินะพี่ นี่ทีมเด็กทีมผู้ใหญ่ ผมเมื่อวานเจอทีมเจอทีมเด็กบราซิลนะครับโอ้โหเทคนิคดีมากพี่นะ เทคนิคดีมากแล้วก็โอ้โหไอ้นั่นเขาเลยอะแบบผมพูดภาษาบอลนะครับ จริตจะก้านอะแบบคือแบบ ลูกตอดอะ <laughs> พูดง่ายๆนะครับคือลูกตอดอะลูกตอดลูก ถ้าเป็นภาษาบอลก็ลูกตุกติกลูกนอกเกมแล้วกันนะครับที่แบบยั่วยุพยายามยั่วยุให้สมาธิฝ่ายตรงข้ามเสียเขามีถึงขนาดนั้นนะแค่เด็กแปดขวบ เออนะครับเออเขาโอ้โหเขาเน้นกันมาตั้งแต่นั้นเลยนะบราซิลนะนะครับ ไอ้นี่เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นอะไรไม่มี ญี่ปุ่นเลยปะ เห็นไหมครับ นี่นี่แปดขวบแปดขวบเนี่ย เนี่ย
Very surprised in my time it was only.
นี่นะ ก็ดูเดี๋ยวพี่ดูที่จอดรถนะครับดีผมมาเร็ววันนี้ นะครับเมื่อวานผมวนอยู่ข้างในโดนไล่ไปข้างนอกข้างนอกไล่มาข้างในโอ้ย เป็นชั่วโมงอ่ะพี่นะกว่าจะหาที่จอดเจอ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวนะครับ เห็นปะเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยเริ่มไล่โดนไล่ออกแล้วใช่ไหม เหมือนผมเมื่อวาน นะครับก็เมื่อวานก็เป็นอารมณ์นั้นวันนี้ก็เลยมา มาเช้าหน่อยนะครับนะพอไล่มาข้างในก็โดนไล่ออก เนี่ยนะครับอารมณ์ผมเมื่อวานเลย นะครับเราไม่รู้เนาะเราเพิ่งมาครั้งแรกเห็นไหม ทีมต่างชาติเริ่มมาเรื่อยๆพี่เนี่ย นี่นะพี่ เห็นไหมครับต้องจอดข้างนอกนู้นนะครับแล้วก็เดินกันเข้ามานะครับ ข้างนอกก็คือเห็นไหมครับพี่เนี่ยตรงรถรถบัสรถรถทัวร์นู่นน่ะนู่นน่ะ ตรงนู้นนะครับ นั่นนะนะครับ โอเคนะครับแล้วเรามาดูพระกันนะครับ ตอนที่ยังมีเวลาพอมีเวลานะครับ นี่นะครับเนาะก็มาในรถแล้วนะครับเนาะก็ชมบรรยากาศนะครับแข่งบอลเด็กๆกัน ไปแล้วนะครับเราก็มาดูพระกันนะครับเนาะ ตามแบบตามภาษา <laughs> ตามภาษาคนคอเดียวกันแล้วกันนะครับนะวันนี้เป็นนะครับเนาะ เป็นพระพิฆเนศหลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวานี่นะพี่นะเนี่ย ก็คือผมเช่ามาเมื่อสัก สามสี่วันก่อนนั่นแหละนะครับยังไม่ได้เอาลงรถนะครับเนี่ยนะครับ แต่เป็นองค์นี้นะครับนะพระพิฆเนศหลวงพ่อกึ๋นนะครับเนาะนะครับเนี่ย สไตล์ผมนะนะครับคือถ้าส่องพระกันนอกสถานที่ชมพระกันนอกสถานที่ผมผมไม่ลงกล้องนะเพราะอะไรมันขาตั้งไม่มีนะครับแล้วก็มือมันไม่สะดวกนะครับแต่องค์เนี้ยนะครับดูนะครับ เนื้อหาดูง่ายจัดนะครับเนาะพระพิฆเนศหลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวาเนี่ยเดี๋ยวผมออกให้นะครับ นะครับ คือนะครับเนาะความน่าใช้ความอะไรเนี่ยคนเล่นพระรูปหล่อโบราณเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ผมจะเสริมให้นิดนึงนะครับเนาะ คือพระรุ่นนี้นะครับเนาะหลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวานะครับนะท่านมีเจตจำนงนะครับจะสร้างไป ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ไปรบสงครามอินโดจีนนะครับเนาะ ที่ไปรบสงครามอินโดจีนนะครับท่านก็เลยนะครับเนาะ ขอนะครับ <coughs> ขอนะครับ พระสังฆราชแพรนะครับเนาะ เพราะพระสังฆราชแพรเนี่ยนะครับท่านเป็นเจ้าแห่งนะครับรูปหล่อโบราณนะครับก็คือนะครับขอท่านขอขอขอพระสังฆราชแพรมาร่วมเสกนะครับแล้วก็นะครับนี่ เนื้อหามวลสารนะครับเนาะเนื้อหามวลสารมาด้วยนะครับ มาช่วยสร้างด้วยเห็นไหมครับ ดูความเก่านะครับเนาะยุคสงครามอินโดจีนราวๆปีสองสี่แปดสองเห็นไหมครับ ดูนะครับท่านพี่เห็นไหมครับ นี่ เนี่ยทองเหลืองเห็นไหมครับนะ ได้ดูนะครับ เนี่ยแคลไซต์นะครับสนิมต่างๆไหมครับ พระหล่อโบราณนะครับเนี่ย พระพิฆเนศนะครับหลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวานะสนิมเขียวสนิมต่างๆนะครับสนิมในเนื้อนะครับเนาะ แล้วก็พระหล่อโบราณอย่าลืมเอาสนิมเอ้ยอย่าลืมเอาตะไบไปด้วยนะครับเนาะตะไบแต่งงานต้องเก่านะไม่คมนะ เนี่ยด้านหลังเห็นไหมครับสนิมเห็นไหมครับ เนี่ยตะไบเก่าไหมครับ นี่นะนะครับเนี่ยเห็นไหมครับตะไบเก่านะครับ เนี่ยนะครับ พระแท้นะครับพี่นะพระแท้มันมีเขามีธรรมชาติของเขานะครับ เขามีธรรมชาติให้ดูนะพี่นะมันไม่ได้ของที่แบบ ยุ่งยากอะไรนะครับนะให้ดู เห็นไหมครับ เนี่ยทองเหลืองเห็นไหมครับเนาะทองเหลืองเก่าความเก่าของทองเหลืองความแห้งด้านของทองเหลืองเห็นไหมครับ เนี่ยสนิมต่างๆสนิมในเนื้อนะครับแล้วก็ดูวันณะนะครับเนาะ หล่อโบราณนะครับ ภาษาพระภาษาพระแล้วกันนะเขาเรียกผิวตุ๊กแกไหมครับ โลหะไม่รวมกันนั่นเอง นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเนาะ ถ้าใครเอ๊ะทำไมนึกไม่ออกก็นะครับเนาะพวกกิ่งฤาษีนะครับที่ยังหาดูได้นะครับเนาะกิ่งฤาษี หลวงพ่อเงินอ่ะที่เล่นเป็นวัดท่ามะไฟเห็นไหมครับเนี่ยสูตรเห็นไหมครับสูตรการสร้างสูตรการผสมเห็นไหมครับ นะครับจะไปเนื้อเนียนกิ๊บเลยเนื้อเนียนกิ๊บเลยนะครับแต่ถามหน่อยนะครับว่า คุณคุณเออสมัยก่อนคุณหล่อยังไงครับนะเตาฟืนครับลูกพี่นะครับเตาฟืนครับนะครับ จุดหลอมเหลวจุดเดือดนะครับโลหะห้าอย่างเจ็ดอย่างเก้าอย่างโลหะแต่ละนิดแต่ละชนิดจุดจุดเดือดต่างกันครับนะครับมันไม่เหมือนทุกวันนี้ครับตั้งอุณหภูมิเหมือนไมโครเวฟอะนะครับ ห้าร้อยองศาพันองศานะครับเนาะต่อให้โลหะร้อยอย่างพันอย่างมันก็ต้องหลอมใช่ไหมครับเพราะมันตีรวมกันไปหมดถูกไหมครับแต่ฟืนนะครับนะครับเนาะ เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำไหลเขาก็ตีว่าเออมันหลอมแล้วเขาก็เทลงไปนะครับแต่จุดเดือดแต่ละ ไอ้พิแต่ละอนูของเขาอะแต่ละอนูของเขามันไม่เดือดเต็มที่นะครับมันก็เลยเนี่ยนะครับเขาพูดว่าผิวตุ๊กแก นะครับมันก็แค่นั้นเองไอพี่ นะครับนะดูธรรมชาติดูการสร้างนะครับเนาะจะมาบอกเฮ้ยมันต้องทองเหลืองดูให้เป็นทองเหลืองนะครับพูดตรงๆนะครับพี่นะครับ <coughs> นะครับทองเหลืองนะครับมันไม่ใช่โลหะที่มีตามธรรมชาตินะครับนะเหมือนนะครับเงินทองเหล็ก สังกะสีนะครับอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะนะครับ ทองแดงอย่างเงี้ยนะครับทองแดงมีตามธรรมชาตินะครับ ทองเหลืองไม่ใช่โลหะตามธรรมชาติครับนะครับจะมาบอกว่ามันดูให้เป็นทองเหลืองสิว่ามัน นะครับทองเหลืองคือการผสมนะครับผสมโลหะนะครับแล้วผสมโลหะก็ย้อนไปเมื่อกี้ นะครับว่าเฮ้ย การหลอมมันเป็นยังไงอ่ะมันมันเดือดเต็มที่ขนาดมันต้องเข้ากันเป็นทองเหลืองนะครับเหมือนทองเหลืองยุคใหม่เห็นไหมครับ มันจะเกลี้ยงเกาสวยสดงดงามเห็นไหมครับเพราะเครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยนั่นเองนะพี่นะครับ มันก็ประมาณนี้นะพี่นะครับอ่านะครับประมาณนี้แหละนะครับวันนี้เนาะนะครับเนาะ นี่นะครับชมพากันนะครับผมนะนี่ ไปนอกสถานที่นะครับดูบรรยากาศเด็กๆเตะบอลกันนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็นะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ